สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่อยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันพุธนะเราไปเริ่มกันที่ 1:45 นาทีครับคาราบาวคัพของอังกฤษนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไบรตัน5เกมล่าสุดชนะ3แพ้2นะครับส่วนยูไนเต็ดเนี่ยชนะ2แพ้1เพราะลงเล่นไปแค่3นัดนะในซีซั่นนี้นะคู่นี้เจอกันมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับยูไนเต็ดบุกชนะได้ 3-2 แบบน่าแพ้นะไบรตันนี่ชนเสาชนคานเยอะมากนะครับตัวผู้เล่นครับไบรตันวันนี้ใช้เฮเดนโรเบิร์ตครับดาวิดพรอปเพอร์และอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับสำรองยกชุดนะเช่นเดียวกันกับยูไนเต็ดนะครับเอริกบายี่เฟร็ดแล้วก็โอดิออน อิกาโลน่าจะรับโอกาสเป็นตัวจริงนะครับคู่นี้ยูไนเต็ดบุกไปบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆจะยิ้มได้ครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างต้อง2สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วไบรตันเองไม่ธรรมดาในบ้านนะกว่าจะเฉือนออกมาได้นี่โอ้โหลองบอกเลยว่าโชคดีนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับยูไนเต็ดนะครับวันนี้ดูแล้วโอกาสเสมอใน90นาทีมีสูงเลยวันนั้นมองไปที่เจ้าถิ่นนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ คาราบาวครับอีกหนึ่งคู่ครับเวลาเดียวกัน 1:45 ครับเอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมนะครับเอเวอร์ตันเปิดซีซั่นมาชนะรวด5เกมนะส่วนเวสต์แฮมชนะ3แพ้2นะครับคู่นี้ head to head เท่ากันเลยนะชนะฝั่งละ2และเสมอไป1เกมนะครับตัวผู้เล่นท็อฟฟี่สีน้ำเงินวันนี้ใช้จอห์นโจเคนนี่ครับกิฟฟี่ซิกเกิร์สันแล้วก็มอยเซคีนนะครับส่วนเวสต์แฮมมีฟาเบียนบาบูเอนามาเนลลันซีนี่และเซบาสเตียนอันแลนะครับคู่นี้เอเวอร์ตันเล่นในกูดิสันพาร์คชนะ1สกอร์เนี่ยแฟนๆเฮ 50% จะเฮ 100% ต้อง2สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าเวสต์แฮมชัดเจนนะครับแถมถ้วยนี้คาร์โล อันเชล็อตติก็เน้นเป็นพิเศษด้วยโอกาสชนะมีสูงเลยครับเพราะนั้นมองไปที่เจ้าถิ่นครับ เอเวอร์ตันครับ ปิดท้ายตี 2:30ครับฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเรอัลมาดริดครับพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับมาดริดเนี่ยเปิดซีซั่นมาชนะ1เสมอ1นะส่วนบายาโดลิดเสมอ2แพ้1ยังไม่ชนะใครเลยนะครับส่วน5นัดที่คุณนี้เจอกันเนี่ยบายาโดลิดไม่เคยชนะมาดริดเลยครับเสมอได้2ครั้งและแพ้ไปถึง3เกมนะตัวผู้เล่นครับราชันชุดขาววันนี้เซโกรามอสกาเซมิโร่คาริมเบนเซม่าตัวหลักอยู่กันครบนะครับส่วนบายาโดลิดใช้นาโชมาติเนสครับกิเก้เปเรสและเซกี้กวาดิโอล่านะครับคู่นี้มาดริดเล่นที่เบนาเบลบังคับชนะ2สกอร์แฟนๆถึงจะเฮได้1สกอร์ไม่เพียงพอแต่อย่างใดนะซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าบายาโดลิดนะครับ1ประตูยืนพื้นไว้ลุ้นสกอร์ที่2ก็แล้วกันครับมองไปที่เจ้าถิ่นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ อันนี้คือเจ๊ดำคลำเป้านะ3คู่คืนนี้นะครับไบรตันเอเวอร์ตันและเรอัลมาดริดนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เราไปถึงกลุ่มแลบหน้าจอแอปไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ